โรงเรียนบ้านป่าบอน ตั้งอยู่ หมู่ที่ 1 ตำบลป่าบอน อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 จัดการเรียนการสอน 2 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ในปีการศึกษา 2558 มีนักเรียนทั้งสิ้น 80 คน จำแนกเป็นนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 7 คน นักเรียนระดับประถมศึกษา 73 คน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน จำแนกเป็นผู้บริหาร 1 คน ครูประจำการ 7 คน พนักงานราชการ 2 คน พนักงานธุรการ 1 คน สภาพสังคมและความจำเป็นต้องดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ที่สังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กระทบต่อพฤติกรรมของทุกคนทั้งด้านบวกและด้านลบ นักเรียนซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความอ่อนไหว ถูกคุกคามได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นภัยจากสารเสพติด ภัยทางเพศ ความล้มเหลวทางการเรียน และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โรงเรียนจึงได้จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนขึ้น เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอน มีการกำหนดบทบาทหน้าที่แก่บุคลากร และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายอย่างชัดเจน มีการดำเนินการตามขั้นตอนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้น ดังต่อไปนี้ 1. การจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูได้ศึกษาข้อมูลนักเรียน การจัดทำระเบียงสะสม การเยี่ยมบ้าน การสังเกต การสอบถาม การสัมภาษณ์ และการทดสอบสมรรถภาพ และความสามารถของนักเรียน 2. การคัดกรองนักเรียน ครูได้ศึกษาข้อมูลนักเรียน โดยได้จัดประเมินพฤติกรรม และจัดกลุ่มนักเรียน เพื่อง่ายต่อการดูแลช่วยเหลือ 4 กลุ่ม คือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ ซึ่งนักเรียนทั้ง 4 กลุ่มนี้ เป็นข้อมูลให้ครูได้ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและทันเวลา 3. การส่งเสริมและการพัฒนานักเรียน ผู้บริหารและครูโรงเรียนบ้านป่าบอนได้จัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนอย่างหลากหลาย เช่น การจัดกิจกรรมชุมนุม การจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะวิชาการ ทักษะทางกีฬา ส่งเสริมและยกย่องคนดีมีความสามารถ 4. การป้องกันและการแก้ไขปัญหา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามสิทธิมนุษยชน นักเรียนมีสิทธิเสมอภาคที่จะได้รับการช่วยเหลือเท่าเทียมกัน ในกรณีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงนั้นจำเป็นอย่างมากที่ครูจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา การใช้เทคนิค การให้คำปรึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนเสริมวิชาศาสนาอิสลาม และแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง 5. การส่งต่อ ถ้าครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา หรือทางโรงเรียนแก้ไขปัญหาแล้ว ยังไม่ทุเลาลง จำเป็นต้องส่งต่อให้ผู้ที่แก้ไขปัญหา ได้แบ่งเป็น2ด้าน คือ ส่งต่อภายในโรงเรียน แก่ครูแนะแนว ครูประจำวิชา และถ้าปัญหายังไม่ทุเลาลง ครูอาจจะส่งนักเรียนไปหาผู้เชี่ยวชาญภายนอก เพื่อแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงต่อไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการแนะแนวอย่างครบวงจร ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการแนะนำนักเรียน ผู้บริหาร มีการนิเทศติดตามและประเมินผลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกขั้นตอนอย่างสม่ำเสมอ แนะนำผลการประเมินมาปรับปรุงระบบให้ดีขึ้น มีการยกย่องนักเรียน ครูในทุกโอกาส เป็นขวัญกำลังใจในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นักเรียนโรงเรียนบ้านป่าบอนได้รับการดูแลเอาใจใส่ ได้รับการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ ตามความถนัดและความสนใจ โรงเรียนได้ปลูกฝังทักษะชีวิต การอยู่ร่วมกันในสังคม มีความเท่าเทียมกัน ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขนิสัยที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ตัวอย่าง นักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลือ เด็กชายซัดดำโต๊ะเสน เป็นนักเรียนที่ไม่มีเลขประจำตัวประชาชน ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในหลายด้านกับตัวเด็ก ทางโรงเรียนบ้านป่าบอน โดยการนำของนายชัยวัฒน์แก้วผนึก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าบอน ได้ดูแลช่วยเหลือจนนักเรียนสามารถมีเลขประจำตัวประชาชนในที่สุด ถึงแม้การจะได้มาต้องใช้ความพยายามหลายขั้นตอน ก็ตามไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสำนักงานเขตพื้นที่ หรือทางอำเภอ แม้กระทั่งพานักเรียนไปตรวจ DNA แต่ทางโรงเรียนบ้านป่าบอนก็สามารถดูแลช่วยเหลือเด็กชายซัดดำให้มีเลขประจำตัวประชาชนได้ในที่สุด ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครองให้ความสำคัญกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นอย่างดี ต่างร่วมมือร่วมใจให้การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นคนดี เป็นอนาคตของชาติ มีความอยู่ดีกินดี มีความสุข และการดำรงชีวิตภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ได้อย่างมั่นคงปลอดภัยตลอดไป